สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ พาทุกคนเข้าป่าอีกแล้ว วันนี้ก็ จะ เข้ามาดู เห็ดหูหนูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เห็ดกันบ้างไหมเนาะ เนี่ยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศในป่ามาให้ทุกคนดูค่ะ เงียบมาก ได้ยินแต่เสียงนกค่ะทุกคน แล้วก็เสียงรถค่ะ เพราะว่าอยู่ติดถนน เนี่ยค่ะ บรรยากาศในป่า ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะว่า เข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วแหละ แต่ว่า ใบไม้ยังไม่ออกนะคะ วันนี้ก็แดดดีดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีนะคะ มีแดด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เห็ดบ้างไหมเนาะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เจอแล้วค่ะ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูค่ะ ดอกนี้ได้ไหม อ๋อเน่าหมดแล้ว เน่าแล้วค่ะทุกคน นี่อีก นี่ก็เน่าแล้วค่ะ นี่ดอกเล็กๆ นู้นอีกค่ะทุกคน แต่ว่าแก่แล้วแหละ เน่าแล้ว นี่ค่ะทุกคน นี่แก่แล้ว นี่ด้วยค่ะทุกคน ดู อยู่ตั้งสูง เอาไม่ได้หรอก สูงเกิน นี่ค่ะตัวนี้ ดอกเริ่มเน่าแล้ว นี่ตรงนี้ เดี๋ยวค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตัวนี้หลายดอกอยู่นะ แต่รู้สึกว่าเขาจะเริ่มเน่าแล้วค่ะ เน่าแล้ว โอ้เขานิ่มแล้วทุกคน เขานิ่มแล้วอ่ะ นี่ก็ใช่นะคะนี่ตรงนี้ด้วย แต่เขานิ่มแล้วพี่เล็กไม่เอาหรอกเดี๋ยวมาดูกันฝั่งนี้ค่ะ โอ้ยนิ่มละ หนามเยอะมากค่ะทุกคน หนามด้วยโอ้เขานิ่มหมดแล้วเนี่ย เสียดายเนาะ ตอนนี้ได้ไหม โอ้ นิ่มแล้วค่ะทุกคนเน่าแล้ว ไว้นี่กัน ดูค่ะ นี่ข้างล่างนี่ก็มี เน่าแล้ว เลือกเอาแต่ดอกสวยๆค่ะทุกคน อันนี้ก็เน่าแล้ว ไม่ได้ นี่ค่ะ อันนี้ได้ไหมเนาะ โอ้เน่าแล้วค่ะทุกคน ดูค่ะ เขาเน่าแล้ว ไว้นี่แหละ เอาเนี้ย เนี่ยดูค่ะเขาเน่าละ ฝั่งข้างล่างนี่ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ เอาอันนี้ไว้นี่แหละเน่าละ เนี่ยค่ะ ฝนตกบ่อยเขาเริ่มเน่าแล้วค่ะทุกคนเขาเน่าหมดละเนี่ยค่ะเดี๋ยวใส่ถุงอันนี้ไว้ใส่ถุงอันนี้ไป เนี่ยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เห็ดก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคนวันนี้ นี่ค่ะ เห็ดหูหนู กำลังสวยๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ